เจ้าอ่ะเจ้าอ่ะ เจ้าอ่ะเออเออรู้ว่าเออเออจันเจ้าเออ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 ตำลึงอ่ะเออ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 เอารู้ว่าเออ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 รู้ว่า เออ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  รู้ว่าเออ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 
จันเจ้าเหรอ
เจ้า
จันเจ้าจันเจ้าเออจันเจ้า วันนี้ว่างครับท่านผู้ชม พามาชมนกเขาใหญ่นี่ครับ ถือว่าเป็นฟาร์มเลยก็ได้มั้งเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายนะครับนกเขาใหญ่ครับ นั่นแน่ กรงนี้มี3ตัวครับคุ้น นกเพาะ นกเพาะทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเพียบ เยอะมากครับ ประมาณไม่ถูกเลย40-50 ตัว ส่วนฝั่งโน้นจะเป็นนกคู่ครับนกผสมนะครับ ตัวผู้ตัวเมีย กรงละคู่1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่5คู่ครับ เพาะได้ด้วยครับไม่ใช่เพาะเล่นๆท่านผู้ชมดูโอ้ เอ้า กรงนี้ทำไมมี3ตัวล่ะ
ลูกมันนี่
โอ้มีลูกแล้ว
ลูกกำลังลงรัง
อ๋ออันนี้มีลูกแล้วครับนี่แต่จะเปรี้ยวหน่อยครับเขา
ชุดนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
ผิดเสียงครับเสียงมันจะผิดเขาก็จะเปรี้ยวๆหน่อย เอามาบ่อยๆโอ้ลูกกี่ตัวเนี่ย
คอกละสองรังละสอง
เนี่ยลูกมันเนี่ยตัวรุ่นเนี่ย
ครับ
นี่ครับ ริมนี้2ตัวเป็นลูกครับลูกโตแล้วลงรังแล้ว โอ้โหเพาะได้จริงๆครับไม่ใช่เพาะ อ๋อนี่แม่เขาเนี่ยแม่ก็ยังอยู่ พ่อแม่ก็ยังอยู่ลูก2ตัว นี่เตรียมแล้วเตรียมแล้ว โอเคครับ อันนี้ยังไข่ยังเนาะเนี่ยกรงเนี่ย
อันนั้นเป็นลูกหมดเลยพี่ มีทุกรังอ่ะลูกอ่ะ
อ๋อนี่ก็ลูกแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ลูกตัวหนึ่ง2ตัวมั้งเนี่ย
สองตัวสองตัวรังละสอง
2ตัว 2 ตัว นี่2ตัวครับ นี่เป็นลูกเพาะหมดเลย
ลูกเพาะ
เพาะหมดเลยครับ
นกจะเป็นลูกผสมไม่ใช่นกป่า
อ๋อ ฝึกต่อได้เนาะ
ได้ครับต่อสายไฟต่อในเมืองต่อป่า
อืม ต่อยาได้บ่
ได้
<laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยครับอุดมสมบูรณ์ครับ อาหารมีอะไรมั่งเนาะข้าวเปลือก แล้วก็อะไรเนี่ย
ข้าวเปลือกอาหารรวม
อาหารรวมแล้วก็
แล้วก็มีหัวอาหารไก่
ดำๆนี่ล่ะ
ดินดำ
โอ้กินดินเหรอเนี่ย
กินดิน
ปาดคักแท้เหรอ นกมันชอบกินพวกดินพวกก้อนกรวดอะเนาะ
ครับผม
ชอบเก็บอยู่
นกจะคึก
นกจะคึก
ครับ
มีเหลือป่ะ จะไปกินมั่ง
ก็เลยคึก มีอยู่เจ้ากินได้หมด
<laughs> โอเคครับตรงนู้นก็มี <coughs> นี่3ตัวแล้วนู่นอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ
อันนี้จะเป็นเขาชวาลูกผสม สีขาว
เอาแล้วไม่ติดพรบเหรอชวาเนี่ย
ไม่ติดครับ
อ๋อ ชวาขาว
ชวาขาว
นกเขาใหญ่ล้วนๆเลยครับนั่น อึกกักอึกกักเลยนะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย ส่วนนี้เพาะครับเพาะล้วนๆเลยเนี่ย มีลูกกี่คอกแล้วเนี่ย
หลายคอกแล้ว ขายออกไปก็หลายคอกแล้ว
ไม่ใช่ ตอนนี้มีกี่คอกเนี่ย
ตอนนี้มีทุกคอกเลยนะคอกละสองละสองหมดเลย
ลงรังหมดแล้วเหรอ
ลงรังจะมี3รัง อีก2 คอกยังเล็กอยู่
อ๋อ แน่ ไหนคอกไหนเล็กคอกนี้เหรอ
คอกที่มันยังนอนรังอยู่พี่
อ๋อฟั
สังเกตที่แม่จะนอนรังอยู่
กอยู่ใช่ไหมฟักลูกอยู่
ฟักลูกอยู่ลูกอ่อน
ลูกออกแล้วครับลูกอ่อนฟักอยู่อย่างเงี้ย อ่ะ เผื่อมี นักเล่นนกสนใจติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อทาง หนุ่มทุ่งกุลาเลยครับ
เบอร์โทรเจ้าของนกเบอร์อะไรครับ
โอ้โหจำไม่ได้นะครับแป๊บหนึ่ง
งานเข้าเลยกากแท้วะ
ติ ดต่อกับเจ้าของ YouTube เลย
อ๋อได้ครับก็
ชมได้
ครับบ้านอยู่ติดกันเนาะ
มีหลายอย่าง ครับ
นี่อยู่ตรงเนี้ยบ้านผมอยู่ฟากตรงข้ามกันนะครับเยื้องๆ สำหรับ
มาเที่ยวชมไม่เห็นกับตาเลย
ถ้าใครสนใจอยากจะหัดเลี้ยงหรือว่ามีพรรคพวกหาอยู่ก็ติดต่อได้ครับทางเบอร์โทรผมก็ได้ ID Line เดิมนั่นแหละ 0924050723 หรือว่า 0990164518 ไลน์เดิมของหนุ่มทุ่งกุลาครับที่เคยสั่งกับดักเคยสั่งหัวเชื้อลั่นทุ่งนั่นแหละ หรือจะแวะ ผ่านไปผ่านมาจะแวะมาดูก็มาได้ครับที่ลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีครับบ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่เองอยู่ฝั่งตึงเยื้องๆกันนะครับ เนี่ยลูกกำลังโตๆแล้วครับตรงนี้กำลังลงรังหัดบินใหม่ๆเลยเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคครับผม มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับเผื่อมีเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้สอบถามพูดคุยได้นะครับ ปรึกษาหารือได้หรือว่าท่านที่เป็นผู้ชำนาญการที่เป็นเซียนนกอยู่แล้ว อยากจะแวะมาดูอยากมาให้คำปรึกษาอยากมาแนะแนวอะไรเพิ่มเติมก็แวะมาได้ครับ Facebook มีไหมครับ Facebook ชื่ออะไร
วอไว้
วอไว้ วอเฉย
วอแหวนแล้วก็จุดแล้วก็ไว้แล้วคนเปื้อนฝุ่น
ๆวอไว้คนเปื้อนฝุ่นครับโอเคครับ พามาดูนิดๆหน่อยๆก่อนเดี๋ยววันหลังว่างๆแวะเข้ามาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับเยอะมากเลยครับนก เขาเพาะได้ครับเพาะมีลูก ทุกคอกเลยครับ คอกละสองคอกละสองคอกละสอง โอเค พบกันใหม่ครับผม เดี๋ยวมีเวลาว่างจะแวะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆให้นกมันคุ้นเสียงก่อนครับเพิ่งเข้ามาวันแรกนกมันรู้สึกว่ามันจะ เหมือนมันเห็นดาราอะไรประมาณนั้นครับ ตื่นตกใจกันใหญ่เลยโอ้แย่เลยวะ
บินกันปุ๊บพับปุ๊บพับ
เหมือนเห็นดาราฮ่องกงดาราจีนอะไรประมาณนั้นครับป๊าดกักแท้วะ โอเคครับผมลาไปก่อนเพื่อนๆสวัสดีครับบ่ายนี้ครับ